สาลิกาดงแอบปลื้มเชียร์ชาวแข้งดาวรุ่งเรือใบ นิวคาสเซิลยูไนเต็ด พยายามที่เซ็นสัญญากับเชียร์ชาว ดาวรุ่งของทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงซัมเมอร์นี้ จากรายงานระบุว่า ชาวเป็นนักเตะหนึ่งในผู้เล่นอายุน้อยของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ได้รับการจัดอันดับว่าทำผลงานได้โดดเด่น จากทีมงานผู้ฝึกสอนของเป๊ป กวาร์ดิโอลา และเขากำลังเป็นที่สนใจของหลายสโมสรทั้งลีดส์ยูไนเต็ดและนิวคาสเซิลที่พร้อมจะเซ็นสัญญากับชาวหากข้อตกลงเป็นไปได้ ทั้งนี้ชาวได้สร้างความประทับใจให้กับทีมเยาวชนของซิตี้ และได้เดบิวต์ในระดับนานาชาติกับทีมชาติไอร์แลนด์เหนือ ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา โดยเขาติดทีมชาติในรุ่นอายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีมาแล้ว และมีความสามารถที่หลากหลาย รวมถึงทักษะในการครองบอล ซึ่งเป็นเรื่องที่สาลิกาดงภายใต้เอ็ดดี้ฮาวต้องการแข้งอายุน้อยเข้ามาร่วมทีมของเขาเพื่อเป็นแผนในการพัฒนาทีมในระยะยาวต่อ